อืม ได้ยินเสียงปะ กรอบมากคุณผู้ชมค่ะ
ของแท้ค่ะ
แล้วคือฉ่ำกรอบนะคะ แล้วก็สด
ตอนนี้ยอด1 ล้านบาทต่อวัน เฉพาะที่แบบไม่ค่อยมีอะไรนะ
ค่ะ
ปีหนึ่งก็ประมาณ200-300 ล้าน
คุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าพาคุณผู้ชมค่ะ มาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนส้มโอนะคะ ที่ไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมค่ะ จากตอนแรกนะคะ มีรายได้อยู่ที่วันละ 3,000 บาท แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ สามารถขายส้มโอนะคะ ทั่วประเทศได้ถึงวันละ 1 ล้านบาท โอ้โห อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า คนทำสวนส้มโอท่านนี้เนี่ยเป็นใครตามฟ้ามาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นุช
ใช่เป็นเกษตรกรแล้วก็มาอยู่สี่มุมเมืองตั้งแต่ไม่มีตลาดไหนเลยอ่ะมีสี่มุมเมืองที่เดียวในย่านเนี้ย อยู่ตั้งแต่เล็กอ่ะเมื่อสมัยอายุ25
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย ออกรถมาคันแรก รถ 3 เดือนก็จะยึดงวดหนึ่ง3
อืม ค่ะ
เดือนก็จะยึดงวดหนึ่ง
ค่ะ
เราก็เลยแบบเคยทุกข์นะเคยทุกข์แบบหมดอะไรตายอยากในชีวิตไม่อยากทำอะไรแล้วอะคือไม่รู้จะไปทางไหนอะ
อืม ค่ะ
แต่พอมาวันหนึ่งอะเราคิดขึ้นมาได้ว่าเออเรายังมีลูกต้องดูแลเราก็เลยฮึดสู้ขึ้นมาก็เลยมามีทุกวันเนี้ย
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้มีรถ30-40 คัน เราอะจุดเด่นของเราคือว่าเราปลูกเองแล้วเราก็สามารถย้อนไปตรวจสอบของเรามีใบ GMP GAP หมดทุกอย่างปลอดสารพิษแน่นอนเพราะว่าเราเป็นคนปลูกเราจะรู้ว่าก่อนเก็บเกี่ยวต้องกี่วันแล้วก็เก็บเกี่ยวมาแล้วเราต้องผึ่งไว้กี่วันส้มเนี่ยถ้าตัดมาสดมันจะไม่หวานแน่นอน
ค่ะ
เราต้องผึ่งประมาณ15 วันหรือไม่ก็7-8 วันมันถึงจะได้รสชาติที่หวานไอ้ที่มันเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ
อืม โอ้
มันเป็นที่พวกมดแดงหรืออะไรมันมาเกาะกินแล้วเราไม่ได้ฉีดยาไง
ค่ะ
เราก็จะไม่ค่อยได้ฉีดยานะ
อืม
วิธีการดูส้มโอให้แก่เห็นปะมันจะมีต่อมของมันอะ ต่อมเนี้ยมันจะต้องใหญ่ใหญ่แล้วห่าง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ส้มในหนึ่งลูกเนี่ยมันก็จะดูแถวเนี้ยนับได้เลยมันไม่เกิน11-12 ลูก
ค่ะ
ไอ้11-12 กีบอะ
อ๋อ
ต่อลูกอะมันจะมีแค่นี้เองไม่ว่าจะเป็นเล็กใหญ่มันจะเหมือนกันหมดเนี่ยหยิบชิมได้เลยกัดเข้าไปเต็มคำเลย
ค่ะ นะคะ หยิบกินได้เลย
มันช่วงนี้มันยังสดมันจะออกอมนิดๆ
อืมย้ำอีกรอบค่ะนี่พันธุ์อะไรนะคะ
พันธุ์ขาวใหญ่อัมพวา
ขาวใหญ่อัมพวา
ของดีจังหวัดสมุทรสงคราม
อ่ะลองชิมแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะคือเนื้อแน่นมากสดมาก
มันจะหวานกรอบ
อืม
ถ้ายิ่งกินเดือนหน้ายิ่งหวานเพราะส้มหน้าร้อนมันจะหวานมาก มันจะออกหวานกรอบ
กรอบมาก
ใช่
อืม ได้ยินเสียงปะ
<chuckles>
กรอบมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ของแท้ค่ะ
แล้วคือฉ่ำกรอบนะคะ แล้วก็สด อร่อยมากค่ะ
จุดเริ่มต้นเมื่อก่อนเราก็เป็นแม่ค้าอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองธรรมดา ขายแค่ส้มโอ แล้วทีเนี้ยวันหนึ่งอ่ะเขาก็มาติดต่อเราอยากจะให้เกษตรกรอ่ะไปขายกับห้างโดยตรง เขาก็หา เกษตรกรโดยตรงที่ไม่ต้องผ่านแม่ค้าคนกลาง เขาก็มาหาที่สี่มุมเมืองนั่นแหละสองครั้ง ครั้งแรกมาเราก็ปฏิเสธไม่ทำเพราะว่าเราไม่มีความรู้
ค่ะ
ครั้งที่สองเขาก็มาอีก เราก็เลยตัดสินใจว่าลองทำดู วันที่เริ่มส่งกัน วันแรกก็คือวันที่ 11 เมษายนปี 57 ก็เริ่มส่งด้วยยอดส้มโอ
อืม
3,000 บาทต่อวันช่วงนี้ก็แล้วแต่เขาสั่งบางทีก็ 500 ลูก 1,000 ลูก 2,000 ลูกอะไรเงี้ยต่อวัน
อืมต่อวันค่ะแล้วเราไปหาของยังไงอะคะพี่นุช
ใช่ ก็เราปลูกเองอยู่แล้ว เราก็มีลูกสวนข้างเคียงด้วย เหมือนว่าอย่างเรามีสวนประมาณ 30-40 ไร่ แต่ข้างสวนนะไม่มีที่ไป
ค่ะ
เราก็ไปช่วยเขาเอาออกมา แล้วก็มาคัดผิวดี เกรดดีเข้าห้าง ส่วนเกรดไม่ดีเราก็ขายหน้าขายตลาดแกะขายอะไรเงี้ย เราก็ทำมาเรื่อยๆ
ค่ะแล้วจนตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ยอด 1 ล้านบาทต่อวัน เฉพาะที่แบบไม่ค่อยมีอะไรนะ
ค่ะ
ปีหนึ่งก็ประมาณ 200-300 ล้าน
ตอนนี้เนี่ยมี ซัปพลายเออร์ค่ะที่เราส่งอะทั้งหมดนี่ประมาณกี่สาขาคะ
ทั่วประเทศไทยค่ะ
ทั่วประเทศ
ใช่ เราส่งคลังใหญ่
อืม
ส่งคลังใหญ่ทั่วประเทศไทย เมื่อก่อนทำครั้งแรกเลยอะมีคนงานอยู่ 3-4 คน
ค่ะ
ทำกันแบบธุรกิจครอบครัว
ค่ะ
อยู่มาปีหนึ่งก็มี 10 กว่าคน
ค่ะ
จนทุกวันนี้มีประมาณ 150 คนที่เราต้องดูแล
พี่นุชค่ะตรงนี้คือเป็นที่ไหนคะเนี่ย
เป็นที่พี่นุชเอากะหล่ำจากเชียงใหม่มาปอกตรงนี้ค่ะ เป็นที่พักสินค้าเพื่อมาปอกตัดแต่ง
อ๋อโอเคเดิน
ค่ะ อันนี้คือที่เราไปส่งเสริมเกษตรกรบนดอยปลูก
ค่ะ
มันก็จะเป็นกะหล่ำพันช้าง
ค่ะ
เวลาเขาตัดมาจากบนดอยอย่างเขาตัดเมื่อวานเช้านี้จะส่งถึงเรา
ค่ะ
เราก็จะต้องเอามาปอกแบบนี้
อ
หัวหนึ่งเนี่ยเราจะต้องลอกให้มันขาวไปเลย
ืม
อย่างเราเริ่มแรกที่ทำกะหล่ำปีเนี่ยเราก็ขึ้นไปบนเชียงใหม่ เพื่อจะไปหาชาวดอยอะที่เขาไม่มีเขามีที่แต่เขาไม่มี การเขาเรียกอะไรอ่ะการจัดการหรือว่าจะปลูกอะไรหรือจะทำอะไรกินอย่างเงี้ยเราก็ไปลงเมล็ดพันธุ์เพาะเป็นต้นกล้าเสร็จเราก็จะให้กลุ่มพวกนี้มารวมตัวกันว่าใครอ่ะอยากจะมารับต้นกล้ากับเราบ้าง
ค่ะ อืม อืม
เราก็เอาต้นกล้าแจกไปถึงเวลามาของเก็บเกี่ยวได้เราก็ไปตัดแล้วก็ให้ราคาเขาตามท้องตลาด
ค่ะ อืม
เหมือนช่วยมงแมวให้เขามีรายได้อ่ะ ก็มีอยู่บนนู้นก็เยอะหลายพันไร่จอมทองฮอดอะไรพวกเนี้ยตากแม่สอดคือเรามีเยอะหลายพื้นที่เพราะว่าใน365วันเราจะต้องขาดส่งไม่ได้เลยสักวันหนึ่ง
เออ ค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการคัดเลือก ลูกไร่หรือว่าลูกสวนของเราเข้ามายังไงอะคะ
เราอะก็จะคัดเราเวลาเราเก็บเกี่ยวเราจะให้เขาแยกไปเลยว่าเบอร์ A เบอร์ B เบอร์ B คือส่งขายให้ทางในลานตลาด
ค่ะ
ส่วนเบอร์ A เราก็จะเอามาคัดตรงนี้แต่ว่าการคัดอะพอมาถึงตรงนี้เราก็ต้องคัดอีกรอบหนึ่ง
อืม ค่ะ
เพื่อว่าคัดผิวคัดอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยอย่างไปดูมะเขือเปราะ เราก็จะคัดอีกรอบหนึ่ง
อืม
เขาเรียกว่าการตัดแต่งค่ะ เวลาเอามาถึงเนี่ยเราก็จะต้องเทใส่แบบเนี้ยเพื่อว่าให้มันแห้ง แล้วน้องเขาก็จะมาคัดถ้าแบบเนี้ยเขาก็จะไม่เอา
อืม ค่ะ
เพราะว่าในหนึ่งถุงที่เวลาเก็บลูกสวนเก็บมาคัดไม่ละเอียดอะถ้าเป็นตลาดคือขายได้เลยยกถุง
อืม
แต่ถ้าเรามาแพ็คอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องแยกออกอย่างเงี้ย
อ
พอแยกอือกอย่างเงี้ยก็เอาแบบเนี้ยไปแพ็คแล้วก็ไปส่งให้พวกรถเล่
ม อ๋อ
เขาก็มารับไปอีกทีไปใส่มัดถุงขายถูกๆอ่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าเกษตรกรค่ะที่กำลังดูอยู่ตอนนี้
ค่ะ
แล้วเขารู้สึกว่าตัวเองเดือดร้อนจังเลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะระบายของไปที่ไหนเนี่ยสามารถติดต่อพี่นุชได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะเต็มใจค่ะแล้วก็รับซื้อด้วยค่ะ
อื
ค่ะขอให้เป็นเกษตรกรจริงๆอ่ะเรารับซื้อหมด
ม โอเคค่ะ
ค่ะ ติดต่อได้ที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
วันนี้ อา
ค่ะ
นี่นะคะฟ้าฝากให้แล้วนะก็คือว่าติดต่อได้ที่ตลาดสี่มุมเมือง
ใช่ค่ะ
บอกว่าอยากจะมาขายผักกับพี่นุชได้เลย
ผักผลไม้รับหมดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะฟ้าก็ต้องขอขอบพระคุณพี่นุ้ยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ได้เห็น ชีวิตแล้วก็ได้เห็นการทำงานของพี่นุชวันนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โฮได้รับแรงบันดาลใจที่ดีมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ